สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ ตอนนี้นะครับไลฟ์สดอยู่ที่ทางเพจ Facebook นะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ บุญธรรมสีแสงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งด้วยครับเด้อวันนี้เป็นวันปิยมหาราชนะครับ มารวมขอพรขอโชคลาภไปน้ำกันนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยกับพระนางพญานะครับ เพราะว่าไก่มือเด้อครับเด้อไก่ จะถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับวันนี้แอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยนะครับกับพระนางพญานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับแอดมินมาขอพรกับพระนางพญานะครับตำเล่าวนะครับกับพิษไปตัวหนึ่งด้วยครับเด้อเพิ่นเขียนให้สองแปดนะครับผลรางวัลมันออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้เด้อครับเด้อ ผู้ใดยังบ่มีโชค ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับสู่ต่อไปเด้อครับเด้อ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอสุขลาภไปน้ำกันนะครับไปรัฐบาลไทยนะครับ นี่เด้อครับเด้อเมื่อวานนะครับ พระนางพญาเขียนให้นะครับสองแปดหกนะครับผลรางวัลมันแบบ เป็นเก่าหนึ่งแปดนะครับอ่ะกับเป็นอย่างเนาะครับนอกจากตัวใหม่เด้อครับเด้อ อ่ะดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับทางไลฟ์สดนะครับสวัสดีทั้งห้าท่านนะครับที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ สวัสดีทั้งแปดท่านนะครับคอมเมนต์มานะครับดูอยู่ที่ไหนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ จะมาขอรัฐบาลไทยกับพระนางพญานะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อผู้ใดยังไม่มีโชคในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอรัฐบาลไทยเด้อเพราะว่าสิได้ไปจิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เขียนให้ชัดๆสามตัวเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าพระนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเพราะว่าไก่ปีใหม่เด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลกำลังจะเกี่ยวข้าวกันนะครับผู้ใดมีข้าวดอก็ได้เกี่ยวข้าวดอเด้อครับเด้อเอาผู้ใด นะครับเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ได้เงินเป็นค่ารถเกี่ยวเกี่ยวเข่าน้ำกันเด้อครับเด้อเดือนพฤศจิกายนนะครับ สวัสดีนะครับ คุณกัลยานะครับสวัสดีนะครับคอมเมนต์มาเป็นคนแรกนะครับขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยครับเด้อวันนี้มาขอรัฐบาลไทยนะครับกับพระนางพญานะครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อว่าพระนางพญาจะเขียนให้โตใดนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ สวัสดีทั้งสิบเก้าท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณ กัลยานะครับ คอมเมนต์มาเป็นคนแรกนะครับก็ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของคุณพ่อถนอมวันนี้นะครับ ผิดพลาดเล็กน้อยด้วยครับเพราะว่ารถเสียนะครับรถไปเข้าศูนย์ที่โตโยต้าที่กาฬสินธุ์นะครับรถบ่แล้วนะครับก็เลย กลับมืดนะครับก็เลยบ่ได้ไปตามให้นะครับพิมพ์รอไว้พรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ของคุณพ่อถนอมนะครับเดี๋ยวคุณพ่อถนอมจะจับคู่ให้ด้วยครับเด้อ มื้อนี้ผิดพลาดทั้งเทคนิคนะครับรถนอกก่อนนะครับอ่ะมาเป็นอย่างพรุ่งนี้ตามต่อนะครับกับเหลืออีกหลายมือนะครับเนาะเพราะว่า ของคุณพ่อถนอมเป็นรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับแนวทางสายวิ่งสายหลุดคุณพ่อถนอมก็ให้มาเด้อครับเด้อแปดกับเก้านะครับแต่เพิ่นบอกว่าจะไม่กอดคอกันมานะครับเบิ่งพ่อถนอมจะจับคู่ตัวใดนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับของคุณพ่อถนอมแม่นมากนะครับ แม่นปานจับว่างมันเด้อครับเด้อเก้ากับหกนะครับกอดข้อกันมานะครับผลรางวัลออกนะครับเก้าหกเก้านะครับผู้ใดติดตามตัวเลขของคุณพ่อถนอมก็น่าจะโชคดีมีโชคลาภนะครับผู้ใดยังไม่โชคนะครับไปตามต่อด้วยครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปขอกับตัวเลขแนวทางกับคุณพ่อถนอมพรุ่งนี้นะครับบอกเกินเที่ยงนะครับ ติดตามไปด้วยครับเด้อ อ่ะมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพระนางพญานะครับ ตัวแรกมันเขียนให้ด้วยครับเด้อ ชัดเจนนะครับเป็นเลขสี่นะครับ สี่มาเด้อครับเด้อตัวแรกนะครับพระนางพญานะครับรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ทางไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเอาสมมติปากกามาจดไปเด้อครับเด้อตัวแรกนะครับเป็นเลขสี่นะครับชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวมาละลุ่นตัวที่สองและตัวที่สามนะครับ ผู้ใดยังบ่มีโชคนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายนก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ขอให้คุณ กันละยานะครับ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาเป็นคนแรกนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับดูอยู่ที่ไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับ อันนี้ก็เป็นห้องพระนะครับ แต่ตัวแรกนะครับเขียนให้แล้วนะครับเป็นเลขสี่นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับกับพระนางพญานะครับ อ่ะมืออื่นตำเล่านะครับผู้ใดชื่นชอบตำเล่ากับพระนางพญาคอมเมนต์มาด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นแอดมินจะขอกับพระนางพญาตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับ มืออื่นเดี๋ยวจะขอให้นะครับ ตำลาวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันสิริมงคลอีกวันหนึ่งนะครับเด้อเพราะว่าเป็นวันปิยมหาราชนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับตัวที่สองนะครับพระนางพญาเพิ่นกำลังเขียนให้นะครับตัวที่สองนะครับ มาแล้วนะครับตัวที่สองนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางพระนางพญานะครับสวัสดีคุณสมศรีนะครับอขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่เด้อครับเด้อคุณสมศรีนะครับ ขอให้แตกสามตัวคุณสมศรีบอกนะครับสาธุเด้อพระนางพญานะครับขอ เอฟ ซี ที่มาติดตามนะครับตัวเลขของพระนางพญานะครับขอให้เพิ่นถูกรางวัลใหญ่เด้อในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่เด้อครับเด้อ มาแล้วนะครับตัวที่สองนะครับ เป็นเลขห้านะครับ เด็ก สี่ ตัวแรกนะครับตัวที่สองเป็นเลขห้าชัดเจนนะครับ เพิ่นเขียนให้ชัดๆนะครับ ทางไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณสมศรีนะครับฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับบุญธรรมศรีแสงนะครับทางเพจ Facebook นะครับ ตอนนี้นะครับไลฟ์สดอยู่ที่ทางช่องแนวทางโชคลาภนะครับ สวัสดีคุณดวงพรด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะครับคุณดวงพรคุณสมศรีนะครับ อ่ะมารอลุ้นตัวที่สามนะครับมาเบิ่งกันน้ำกันด้วยครับเด้อตัวที่สามนะครับ พระนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับแต่มันนี้พระนางพญาเป็นเขียนให้ไวๆนะครับปกติเพิ่นจะเขียนให้ซ่าๆนะครับ วันนี้ไวมากนะครับตัวแรกเป็นเลขสี่ตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับตัวที่สามนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งสามสิบเอ็ดท่านนะครับที่เข้ามาดูทางไลฟ์สดนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ วันนี้แอดมินก็มาขอพรขอโชคลาภกับพระนางพญานะครับพร้อมด้วยองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ครับเป็นองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ เด้อครับย่า ปู่ก็ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สวัสดีคุณ คุณอะไรเนาะคุณมิกมุกเกลหรือครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านมาออกแล้วครับไม่เห็นตัวเลขนะครับเอาสมุดปากกามาจดไว้นะครับตัวแรกนะครับเป็นเลขสี่นะครับตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับเดี๋ยวให้ทางเลขสดเป็นเบิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ตัวที่สามนะครับพระนางพญากำลังจะเขียนให้นะครับ ตัวแรกเป็นเลขสี่ตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับ ตัวที่สามมารอลุ้นกันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณมิกนะครับเห็นหรือยังครับคุณมิก เป็นภาษาอังกฤษผมการบ่ค่อยออกนะครับคุณมิกอะไรเนาะ คุณ คุณมิกเกลเหรอครับ อ่ะขอโทษด้วยครับถ้าอ่านผิดนะครับ แต่ตัวเลขเพิ่นเขียนงามๆนะครับ ตัวแรกเป็นเลขสี่ตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ คุณมิกกี้ <laughs> ขอโทษครับโอ้ยผมนึกว่าคุณมิกเกลเนาะ ขอโทษด้วยครับได้คุณมิกกี้นะครับอ่านผิดนะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งนะครับทางไลฟ์สดนะครับ ถ้าทางไลฟ์สดนะครับตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับบุญธรรมนำโชคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณมิกกี้นะครับ ห้าสี่นะครับ ตัวที่สามกำลังจะเขียนให้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากบูชานะครับพระนางพญานะครับก็เหลือบนหลายนะครับแต่แอดมินจะแบ่งปันให้ด้วยครับเด้อทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาได้นะครับผู้ใดสนใจอยากบูชานะครับ แอดมินจะแบ่งปันให้นะครับเพราะว่า ผู้ใดได้บูชาไปนะครับ จะเป็นสิริมงคลนะครับ ให้ทั้งความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับ พระนางพญานะครับจะมีสองรุ่นด้วยครับเด้อรุ่นอกแบนกับรุ่นอกนูนนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ อ่ะผมว่าผู้หญิงไปใส่กรอบแขนคอไว้นะครับจะเป็นสิริมงคลมากนะครับ จะเป็นบุญบารมีนะครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในครอบครัวนะครับผัวกระยานเพิ่นว่า เอา สาธุเด้อครับเด้อ มาเอาตัวเลขแนวทางต่อนะครับเขียนให้สามตัวแล้วนะครับ ให้ทางไลฟ์สดดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่นเขียนให้ตัวนี้เด้อครับเด้อ สี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสองนะครับ ชัดเจนนะครับทางไลฟ์สดนะครับ คุณมิกกี้มองเห็นหรือเปล่าครับ อ่ะขอบคุณคุณสมศรีนะครับ มิกกี้ครับมองเห็นแล้วนะครับอ่ะ สี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสอง สองห้าสี่นะครับอย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อบางทีเพิ่นอาจจะบอกให้สามตัวนะครับ สี่ห้าห้าสี่ สี่สองสองสี่และห้าสองสองห้านะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ชัดเจนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ รัฐบาลไทยเด้อพานางพญาในวันที่หนึ่งเด้อขอให้ลูกหลาน มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อ อ่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยกับพระนางพญานะครับ สี่ห้าสอง สองห้าสี่อย่าลืมตัดเป็นบินสองตัวเด้อครับเด้อ สวัสดี ไอมีเหตุผลนะครับสวัสดีครับไอมีเหตุผลนะครับขอโชคดีนะครับเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อไอมีเหตุผลนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์อีกครั้งนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับพรุ่งนี้รอติดตามนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณพ่อถนอมให้โตเดียวเม็ดเดียวนะครับหกเก้าเข้าตรงๆนะครับ สำหรับงวดนี้พ่อถนอมให้สำหรับแนวทางสายวิ่งสายลูดมานะครับเก้ากับแปดต้องมาหนึ่งตัวแต่กับบกอดข้อกันมานะครับ เดี๋ยวให้พ่อถนอมเพิ่นจับให้นะครับ แปดจะคู่กับอะไรและเก้าจะคู่กับตัวไหนนะครับรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้แอดมินนะครับ ไปตามพ่อถนอมแล้วนะครับก็พอดีนะครับรถรถพังนะครับรถเสียก็เลยเดินทางไปที่ ศูนย์โตโยต้ากาฬสินธุ์นะครับกลับมาเมิดนะครับเลยไปตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อถนอมไม่ทันนะครับฝากติดตามพรุ่งนี้นะครับ สรุปตัวเลขของพระนางพญาวันนี้นะครับ สี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสอง สองห้าสี่นะครับอย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อผู้ใดเข้ามากระสาธุขอโชคดีมีโชคลาภนะครับรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อ